สวัสดีครับ อยู่กับผมเอง Danish Channel วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวคีย์บอร์ดนั่นเองเป็นคีย์บอร์ด Mechanical Keyboard นะ เป็นของยี่ห้ออะไรไม่รู้ยี่ห้อจีนนะ สั่งมาจากจีนนะ รอของนานมากนะ ประมาณอาทิตย์ สามสี่อาทิตย์ได้นะ ก็นี่นะ เป็นคีย์บอร์ด Red Switch ไว้นั่นเองนะ เป็นสีเรียกเลยว่าเป็นสีสีขาวนั่นเองนะ แล้วก็มีคีย์บอร์ดไทยด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะ ราคานี่ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสอง บาทนะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เอาเรื่องนะ ถูกมากนะ ปกติ Mechanical นี่มันต้องประมาณสักพัน up นะ นี่แค่ สี่ร้อย ก็สามารถซื้อได้แล้วนะ นี่ปุ๊บ ว้าโอ้โห อย่างเจ๋งเลยอ่ะเฮ้ย มีสาย นี่ไฮไลท์ของเรานั่นเอง เจ้าตัวคีย์บอร์ดนะ คีย์บอร์ดสีขาวนะ นี่มีภาษาไทยสวยงามเลย เสียงนะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเลยดีกว่านะก็เป็นไงบ้างครับ เรียกได้เลยว่าเสียงนุ่มละมุนใช้ได้เลยนะ แล้วก็มีเจ้าตัวคีย์บอร์ด เรียกว่ามีสำรองนะ แถมมาให้นะ สองคีย์นะ แล้วก็มีเจ้าตัวที่ดึง ที่ดึงของคีย์บอร์ดนั่นเองนะ ดึงเจ้าตัวสวิตช์ออกมานะ เดี๋ยวเราเรามาดู keycap เลยนะ นี่นะครับ keycap ข้างในมันนะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ เสียงไม่มีเลยนะ เปิดไฟแล้วกดเร็วมากนะ ปุ๊บไม่มีเลยนะสุดยอดจริงๆ สี่ร้อย บาททำได้ขนาดนี้แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาแกะเลยนะ ว่าแกะได้เปล่า แกะอยู่เปล่า แกะไม่ได้นะทุกคน สงสัยมันหนักเกินไปนะ นี่ของก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน ก็จะมีคีย์บอร์ดนะ คีย์บอร์ด Blue Switch นี่น่าจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะไม่มีเจ้าตัว numpad นะ แล้วก็เสียงก็นุ่มใช้ได้เลยนะ ชอบเสียงมากๆนะ นี่แล้วก็มีสายด้วยนะ สายก็ยาวมากเลยนะ สายเป็น Type C แล้วนะ Type C to Type A นะ นี่ Type C to Type A กล้องไม่โฟกัสเลย แล้วก็มีนี่เลยนะ ถามว่าคุ้มไหมราคานี้ คุ้มมากเลยนะ คุ้มจริงๆ คือผมว่าคีย์บอร์ดเดี๋ยวนี้เนี่ย ราคามันพัน up กว่าแล้วไง อันนี้ผมซื้อมาประมาณ สี่ร้อย กว่า แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดบ้างนะในเรื่องของ เอ่อ ยังไงอ่ะ ไม่มีประกันไม่มีอะไรนะ แต่ก็นั่นแหละครับ ราคามันก็สมน้ำสมเนื้อดีนะ ราคานี้คุณเอาอะไรมาก เดี๋ยวเราลองมาเออเปิดไฟกันเลยดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงนะ ไฟจะสวยแค่ไหนนะ มาครับ เดี๋ยวเราลองมาเสียบกันเลยนะ นี่เสียบเข้าไปแล้วปุ๊บ นั่น ไฟขึ้นมาแล้ว ไฟขึ้นมาแล้ว งานสวยงาม นี่ก็ไฟติดแล้วนะ มีกี่โหมดไม่รู้นะ เดี๋ยวเราลองดูกันเลยนะ นี่ เอฟ เอ็น นะ ฟังก์ชัน เอฟ เอ็น อยู่นี่นะ ตอนนี้ปุ๊บ ปุ๊บ เพิ่มความเร็วได้นี่ เพิ่มความเร็วนะ แล้วก็เพิ่มแสงได้นะ เดี๋ยวจะปิดแสงไปเลยก็ได้นี่ หายไปแล้ว นี่ มีโหมดให้เลือกหรือเปล่านะ มีไม่ไม่รู้นะ นี่เปล่า ปุ๊บ อ่า เปลี่ยนโหมดนะ โหมดไฟนะ นี่โหมดที่หนึ่ง นี่โหมดที่สองนะ เมื่อกี้โหมดที่หนึ่ง อันนี้โหมดที่สอง โหมดที่สาม เป็นไฟธรรมดา โหมดที่สี่ อ่า เป็นไฟแบบ เรียกได้ว่าเป็นคลื่นนะ สวยงามเลยทีเดียว นะ โหมดที่ห้ากันบ้าง นี่ก็จะเป็นเจ้าตัวไฟสำหรับพวก gaming ทั้งหลายนะ นี่สุดยอดสุดยอด โหมดที่หกนะ นี่น่าจะเป็นพวกโซน โซนของที่เราใช้กันบ่อยๆนะ ไม่รู้เหมือนกัน โซนที่เจ็ด นั่น สีที่เจ็ด สวยนะ สวย ปุ๊บ แปด มันจะปิดไฟหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ใช่ใช่ โซนที่เก้า นะ โซนที่เก้า ปุ๊บ หมด สิบ ยังมีอีกนะ สิบ สิบ นี่ ประมาณนี้เลย สิบเอ็ด โอ้ เฮ้ย ไฟเยอะนะเนี่ย หมดไฟเยอะมากๆเลยนะ สิบสองนะ ว่าเป็นประมาณนี้นี่ พิมพ์ปุ๊บ มันจะมีสีมานะ สีเด้งเลย นะ ต่อไป สิบสาม อ่ะ หมดแล้ว มีประมาณ สิบสอง โหมดนะ ก็ถ้าให้ผมเลือกนะ ผมก็น่าจะชอบแบบนี้นะ เรียกได้เลยว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ สำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ด ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็แค่มารีวิวคีย์บอร์ดให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันครับว่า คีย์บอร์ดราคา สี่ร้อย เนี่ย มันทำได้ดีสักแค่ไหนเชียวนะ ก็เรียกเลยว่าเสียงก็ดีโอเคเลยนะ อ่า ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ก็แค่นี้นะครับ ผมไปทำคลิปอื่นต่อแล้ว ไว้เจอกัน ไป